ทีเด็ดฟุตบอลประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับท่านอยู่กับเหลาร้อยหลาอีกเช่นเคยนะครับค่ำคืนนี้มีมาฝากกัน เจ็ด คู่นะครับไปเริ่มกันที่เอเชียนคัพเลยนะครับ ทีมชาติไทยของเราครับลงสนามวันนี้เจอกับทางด้านของโอมานนะครับ เวลาสามทุ่มครึ่งนะครับในคู่แรกคู่ที่สองเที่ยงคืนครึ่งนะครับคีร์กีซสถานกับซาอุดีอาระเบียกลุ่มนี้ก็เตะกันนัดที่สองแล้วนะครับ ที่เหลืออีกห้าคู่นะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับคู่สามทุ่มตรงนะครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด วันนี้ต้องเปิดบ้านรับการเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับห้าทุ่มครึ่งครับบอร์นมัธครับเจองานหนักเลยนะครับเจอจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลครับ บุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับบาเยิร์นมิวนิกวันนี้เจอทีมอย่างเบรเมนนะครับจะเป็นยังไงนั้นต้องมาดูกันนะครับทางด้านของสเปนครับสองคู่นะครับยักษ์ใหญ่อย่างเรอัล มาดริดวันนี้เตะกันสี่ทุ่มสิบห้านาทีเจอทีมบ๊วยอย่างอัลเมเรียนะครับแล้วก็ทางด้านของ เรอัลเบติสครับวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนานะครับ ทั้งหมดเจ็ดคู่นะครับค่ำคืนนี้อัดแน่นจัดเต็มกันอีกเช่นเคยครับไปสรุปผลงานเมื่อคืนที่ผ่านมากันก่อนครับ วี พี ทีเด็ดของเราทำเงินกันอีกเช่นเคยนะครับเหลาร้อยหลาครับให้ วี พี ทีเด็ดกันไว้สองคู่นะครับคู่แรกตั้งแต่หัวค่ำนะครับทุ่มครึ่งครับก็จังหนับรับตังกันแล้วนะครับเป็นทางด้านของอาร์เซนอลครับเปิดบ้านเอาชนะทางด้านของคริสตัลพาเลซไปได้ถึงห้าประตูต่อศูนย์คู่นี้เหลาร้อยหลาให้ต่อที่อาร์เซนอลเจ้าบ้านราคาลูกครึ่งนะครับแล้วก็สู้ทุกราคานะครับสุดท้ายก็จังหนับรับตังแบบเต็มๆครับห้าเม็ดนะครับคู่สองคู่ดึกนะครับพรีเมียร์ลีกเช่นกันนะครับเบรนท์ฟอร์ดกับนอตติงแฮมฟอเรสต์นะครับราคามันไหลค่อนข้างที่จะแรงนะครับคู่นี้ขอจิ้มตามราคากันไปสักหน่อยแล้วกันนะครับก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ไปได้สามประตูต่อสองโดยที่ทางด้านของนอตติงแฮมฟอเรสต์ทีมเยือนเนี่ยมาออกนำก่อนด้วยครับ หนึ่งศูนย์ หลังจากนั้นเบรนท์ฟอร์ดมาตามตีเสมอได้นะครับในท้ายครึ่งแรกนะครับครึ่งหลังก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดออกนำก่อนครับนอตติงแฮมฟอเรสต์มาตีเสมอได้ สองสอง ก็เสียวไส้กันพอสมควรนะครับสุดท้ายก็เป็นทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดครับคมกว่านะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อสองพี่ท่านไหนได้ราคาที่ครึ่งลูกก็จังหนับรับตังแบบเต็มๆนะครับใครได้ราคาเดียวกับเหล่าร้อยหลาที่ครึ่งครบลูกก็ได้หูมาข้างหนึ่งนะครับวันนี้มาตามกันต่อครับสำหรับพี่ๆท่านไหนนะครับที่อยากรับทีเด็ด วี ไอ พี ของเหลาร้อยหลานะครับก็สามารถแอดไลน์สอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดนะครับ แอดไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับแจกให้กันทุกวันครับสำหรับทีเด็ด วี ไอ พี หนึ่งคู่นะครับแล้วก็สเต็ปหนึ่งชุดสามตัวนะครับสามารถสอบถามกันมาได้เลยนะครับไปเริ่มกันที่คู่แรกกันก่อนนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของเอเชียนคัพครับทีมชาติไทยครับลงสนามเจอกับทางด้านของโอมานครับวันนี้เนี่ยถ้าทีมชาติไทยมีสามแต้มเต็มเรียกกันว่าเข้ารอบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับลุ้นกันมันแน่นอนครับคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังนะครับเก้านัดก็เป็นทางด้านของโอมานครับชนะได้หกนัดทีมชาติไทยชนะไปสามนัด ที่ไทยชนะเนี่ยชนะได้ในคัดเลือกบอลโลกนะครับ ปี สองพันสิบเอ็ด ชนะไป สามศูนย์ ในบ้านครับก่อนหน้านั้นเจอกันในเอเชียนคัพปี สองพันเจ็ด ครับไทยก็ชนะได้ สองประตูต่อศูนย์นะครับคู่นี้เนี่ยไม่เกินสามลูกซะส่วนมากนะครับนัดล่าสุดที่เจอกันนะครับอุ่นเครื่องก็เป็นทางด้านของโอมานครับเอาชนะทีมชาติไทยไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับปี สองพันสิบเก้า โอมานก็ชนะได้ครับสองประตูต่อศูนย์ สามนัดหลังไทยยังยิงทางด้านของโอมานยังไม่ได้นะครับในช่วงหลังนี้ มาดูฟอร์มกันบ้างครับโอมานนัด ล่าสุดนะครับที่ลงเตะเอเชียนคัพในนัดแรกเนี่ย เจอกับทางด้านของซาอุดีอาระเบียครับมาโดนช่วงท้ายเกมครับโดนจุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บครับน่าเสียดายแทนจริงๆนะครับลุ้นให้เสมอกันเหมือนกันนะครับสำหรับโอมานแพ้ไปสองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องสองนัดนะครับชนะทั้ง ยู เอ อี ครับแล้วก็ชนะทั้งจีนด้วยนะครับสองประตูต่อศูนย์ ไปเยือนทางด้านของคีร์กีซสถานในคัดเลือกบอลโลกครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ นะครับชนะไต้หวันครับแพ้สหรัฐอเมริกาไปสี่ประตูต่อศูนย์นะครับสำหรับทางด้านของโอมานก็ถือว่าเป็นทีมกลางๆในเอเชียนะครับ ถือว่าเข้า รอบสุดท้ายของเอเชียนคัพมาได้ต่อเนื่องนะครับมาดูทางด้านของทีมชาติไทยบ้างครับ นัดล่าสุดฟอร์มหรูนะครับเอาชนะคีร์กีซสถานไปได้สองประตูต่อศูนย์ครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องวันปีใหม่นะครับไปเยือนญี่ปุ่นเนี่ย ครึ่งแรกทำได้ดีนะครับครึ่งหลังโดนถึงห้าลูกครับแพ้ไป ห้าศูนย์ ในคัดเลือกบอลโลกเนี่ยชนะสิงคโปร์ไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับแต่แพ้จีนในบ้านเนี่ยสองประตูต่อหนึ่งน่าเสียดายแทนนะครับ อุ่นเครื่องไปทัวร์ยุโรปนะครับเสมอเอสโตเนียหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนจอร์เจียแพ้ไป แปดศูนย์ นะครับสำหรับทีมชาติไทยก็สถิติก็รู้กันดีนะครับนัดสุดท้ายไทยก็เจอกับซาอุดีอาระเบียถ้านัดนี้เก็บสามแต้มได้ครับไม่ต้องคิดถึงนัดสุดท้ายเลยนะครับถือว่ามีตุนมาแบบสามแต้มสวยๆแล้วนะครับสำหรับทีมชาติไทยนะครับคู่นี้เปิดราคามานะครับเป็นทางด้านของโอมานนะครับเปิดต่อมาที่ราคาครึ่งลูกเลยนะครับน้ำเกือบเต็ม ศูนย์จุดเก้าเก้า ครับทีมชาติไทยอยู่ที่น้ำขาวนะครับราคารองเนี่ยลงไปเหลือแค่ราคาปปน้ำไม่ถึงบวกสิบครับสกอร์สูงสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ น้ำ ไม่เต็มนะครับ ศูนย์จุดเก้าแปด นะครับน่าจะเป็นสกอร์ต่ำระวังตัวกันเหมือนกันทั้งคู่เลยครับแต่ทีมชาติไทยเนี่ยถ้าเสมอก็ยังได้เปรียบอยู่ครับเป็นลุ้นนัดสุดท้ายกับซาอุดีอาระเบียโอมานถ้าเสมอนัดนี้นัดสุดท้ายต้องชนะคีร์กีซสถานนะครับถึงจะเข้ารอบนะครับลุ้นเข้ารอบได้ถ้าทีมชาติไทยนัดนี้เสมอก็ถือว่ามีลุ้นเป็นอันดับสามดีที่สุดได้ด้วยนะครับผม คู่นี้ครับเหลาร้อยหลาครับยังมองว่าทางด้านของโอมานนะครับเหนือกว่าทีมชาติไทยอยู่เยอะพอสมควรแต่หลังจากที่ดูฟอร์มมาแล้วนะครับแล้วก็เปลี่ยนโค้ชกันมาเนี่ยก็ถือว่ามีหวังเลยครับให้รองที่ทีมชาติไทยครับวันนี้สู้สุดใจแน่นอนครับรองไปที่ราคา ครึ่งลูกครับน้ำขาวๆสวยๆครับมีได้มีเสียครับไปต่อกันอีกหนึ่งคู่ในกลุ่มนี้นะครับเป็นทางด้านของคีร์กีซสถานเจอกับทางด้านของซาอุดีอาระเบียนะครับคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับ อยู่ในเอเชียด้วยกันมานมนานนะครับแต่ไม่เคยวนมาเจอกันเลยนัดนี้เป็นนัดแรกนะครับที่เจอกันนะครับ ผลงานก่อนเลยนะครับคีร์กีซสถานช่วงหลังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นัดล่าสุดในแพ้ไทยไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นเอาชนะเวียดนามในการอุ่นเครื่องนะครับสองประตูต่อหนึ่ง พกความมั่นใจมาเต็มร้อยครับแต่นัดล่าสุดโดนทุบไปนะครับก่อนหน้านั้นเสมอซีเรียครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับไปเยือน ยู เอ อี ครับแพ้ไป หนึ่งศูนย์ แพ้อุซเบย์ไป สี่หนึ่ง ครับ World Cup Qualify ก็เอาชนะโอมานมาได้ครับแล้วก็มาเอเชียนคัพวนมาเจอกันอีกนะครับก็ถือว่ามีความหวังสำหรับคีร์กีซสถานเป็นอย่างมากนะครับที่จะมาเล่นใน รายการนี้นะครับมาดูทางด้านของ ซาอุดีอาระเบียบ้างครับผลงานหกนัดหลังนะครับยังไม่แพ้ใครครับฟอร์มดีมากนัดล่าสุดเนี่ยชนะโอมานไปได้สองประตูต่อหนึ่งวูดวิดนะครับมาได้จุดโทษช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะครับก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องเนี่ยชนะฮ่องกงนะครับเสมอปาเลสไตน์ชนะเลบานอนไปเยือนจอร์แดนชนะได้ใน World Cup Qualify นะครับชนะปากีสถานได้ถึงสี่ประตูต่อศูนย์นะครับหกนัดหลังเนี่ยชนะถึงห้านัดครับเสมอไปหนึ่งแต่แฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยทำเงินได้แค่สองครับเจ้าไปหนึ่งแพ้ไปสามครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาเป็นทางด้านของซาอุดีอาระเบียครับเปิดต่อมาที่ลูกครึ่งควบสองเลยครับน้ำลบสิบ ก็น่าจะเล่นระวังกันขึ้นนะครับสำหรับคู่นี้สกอร์สูงสองลูกครึ่งน้ำขาวก็ไม่ยังไม่แนะนำนะครับสำหรับสกอร์สูงในคู่นี้นะครับ ซาอุสามแต้มเข้ารอบเหมือนกันนะครับคีร์กีซสถานต้องมีแต้มเท่านั้นสู้สุดใจแน่นอนนะครับวันนี้นะครับสำหรับทางด้านของคีร์กีซสถานแต่บอลมันค่อนข้างที่จะห่างกันนะครับคีร์กีซสถานช่วงหลังนี่ก็ ค่อนข้างที่จะย้วยแหละครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าเศรษฐีน้ำมันครับน่าจะ ทำเงินได้ครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ซาอุดีอาระเบียครับราคาลูกครึ่งควบสองครับ น้ำลบสิบสวยๆครับจังหนับจัดไปครับกลับมากันที่พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับคู่ตั้งแต่หัวค่ำนะครับเตะกันคู่แรกเนี่ยเตะกันสามทุ่มนะครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับคู่นี้เจอกันมาช่วงหลังก็เป็นทางด้านของเวสต์แฮมแหละครับชนะได้ทั้งสามนัดล่าสุดนะครับแล้วก็ทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดยังยิงประตูทางด้านของเวสต์แฮมไม่ได้นะครับนัดล่าสุดเจอกันในบ้านของเวสต์แฮมเวสต์แฮมชนะไป สองศูนย์ ก่อนหน้านั้นชนะไป สามศูนย์ นะครับนัดล่าสุดเวสต์แฮมมาเยือนเชฟฟิลด์เนี่ยก็เอาชนะไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสิบนัดเจอกันเชฟฟิลด์ชนะไปสองนัดแล้วก็ชนะในบ้านทั้งสองนัดครับปี สองพันยี่สิบ กับ สองพันเจ็ด นะครับเสมอกันถึงสี่นัดครับเวสต์แฮมชนะไปสี่นัดนะครับสิบนัดหลังแฮนดิแคปเปิดมานะครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ชนะไปห้านัดครับทำเงินไปห้านัดทางด้านของเวสต์แฮมทำเงินไปห้านัดเช่นกันนะครับสกอร์สูงสองสกอร์ต่ำถึงแปดนะครับคู่นี้ไม่ค่อยจะยิงกันเท่าไหร่นะครับ ผลงานกันบ้างครับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนัดล่าสุดเล่นเอทางด้านของ เอฟ เอ คัพนะครับชนะจิลลิงแฮมไปถึงสี่ประตูต่อศูนย์เรียกความมั่นใจมาแล้วนะครับก่อนหน้านั้นในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สองนัดไปเยือนทางด้านของแมนซิตี้แพ้ไป สองศูนย์ แพ้ในบ้านกับลูตันไป สองสาม นะครับเสมอแอสตันวิลล่าแพ้เชลซี สองศูนย์ นะครับแล้วก็มีเก็บสามแต้มได้ในบ้านเนี่ยชนะเบรนท์ฟอร์ดไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ หกนัดหลังชนะไปสองครับ เสมอหนึ่งแพ้สามแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินถึงสี่นัดนะครับเป็นบอลรองที่ทำเงินได้เยอะพอสมควรนะครับสำหรับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ด เสมอไปหนึ่งครับแพ้ไปหนึ่งนัดเท่านั้นนะครับสำหรับแฮนดิแคปทำเงินนะครับสกอร์สูงสองสกอร์ต่ำสี่นะครับทางด้านของเวสต์แฮมบ้างนะครับใน เอฟ เอ คัพนัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนบริสตอลซิตี้ครับแพ้ หนึ่งศูนย์ นะครับตกรอบเฉยเลยนะครับเจอทีมลีกล่างกว่าด้วยนะครับก่อนหน้านั้นก็เสมอกับบริสตอลซิตี้ไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งฟอร์มตกอย่างแรงครับสำหรับทางด้านของเวสต์แฮม ในพรีเมียร์ลีกเนี่ย สามนัดหลังเก็บได้ถึงเจ็ดคะแนนนะครับเสมอไบรตันชนะอาร์เซนอลชนะแมนยูนะครับแต่มาตกม้าตายในบอลถ้วยครับสำหรับเวสต์แฮมนะครับ หกนัดหลังชนะสองเสมอสองแพ้สองครับแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามแพ้ไปสามครับสกอร์สูงหนึ่งสกอร์ต่ำถึงห้านัดครับในช่วงหลังไม่ยิงเลยนะครับสามนัดเนี่ยมีแค่ประตูเดียวเท่านั้นนะครับสำหรับเวสต์แฮม คู่นี้ราคาที่เปิดมานะครับเป็นทางด้านของเวสต์แฮมครับเปิดต่อมาแค่ราคาปอๆเท่านั้นนะครับน้ำลบสิบด้วยทางด้านของเชฟฟิลด์น้ำเต็มนะครับราคารองครึ่งลูกนะครับเวสต์แฮมอยู่ที่น้ำล้นครับทางด้านของเชฟฟิลด์อยู่ที่น้ำบวกสิบแฮนดิแคปยังมองว่าเชฟฟิลด์ครับมีโอกาสที่เก็บคะแนนได้อยู่นะครับในนัดนี้นะครับไม่ค่อยขาดอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ แฮนดิแคปสูงอยู่ที่สองลูกควบสองลูกครึ่งน้ำขาวเท่านั้นนะครับ คู่นี้แฮนดิแคปออกมาแบบนี้นะครับค่อนข้างที่จะขัดตาขัดใจพอสมควรนะครับเวสต์แฮมเปิดมาแค่ราคาปอๆเท่านั้นเหมือนจะบังคับออกทีมเยือนยังไงก็ไม่รู้แต่ก็ยังเชื่อว่าทางด้านของเวสต์แฮมวันนี้ไม่น่าแพ้นะครับน่าจะเป็นผลมาจากการเล่นบอลถ้วยมากกว่านะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับยังมองว่าขุนค้อนครับ มีโอกาสเฉือนครับเรียกความมั่นใจกันสักหน่อยแล้วกันนะครับให้ต่อที่เวสต์แฮมครับราคาปอปอน้ำลบสิบสวยๆครับไปต่อกันที่คู่ดึกนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษครับบอร์นมัธวันนี้เปิดบ้านรับการเยือนของลิเวอร์พูลครับ คู่นี้เจอกันมาสองนัดล่าสุดนะครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลชนะได้ สองหนึ่ง แล้วก็ สามหนึ่ง นัดล่าสุดเจอกันเนี่ยในลีกคัพนะครับลิเวอร์พูลบุกมาเยือนบอร์นมัธเนี่ยชนะไปสองประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นเจอกันในพรีเมียร์ลีกครับบ้านใครบ้านมันส่วนมากก็เป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับชนะได้บอร์นมัธชนะลิเวอร์พูลนัดล่าสุด ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับในบ้านเนี่ยชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับหักปากกาเซียนทีเดียวในนัดนั้นนะครับ สิบนัดเจอกันบอร์นมัธชนะหนึ่งลิเวอร์พูลชนะถึงเก้านัดครับยังไม่มีเสมอนะครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาเนี่ยลิเวอร์พูลทำเงินได้ถึงหกนัดครับบอร์นมัธทำเงินไปสองเจ้ากันไปสองนัดนะครับสกอร์สูงเก้าสกอร์ต่ำหนึ่งคู่นี้มีประตูกันมากมายมโหฬารทีเดียวนะครับ ประตูเยอะสุดเนี่ยเป็นทางด้านของ ลิเวอร์พูลนะครับชนะได้ถึงเก้าประตูต่อศูนย์ในบ้านนะครับเรียกกันว่าโอ้เกือบเป็นเลขสองหลักกันทีเดียวนะครับผลงานกันบ้างครับบอร์นมัธช่วงหลังฟอร์มดีหกนัดหลังเนี่ยแพ้นัดเดียวนะครับชนะถึงห้านัดติดเลยนะครับนัดล่าสุดก็เอาชนะควีนส์ปาร์คเรนเจอร์ไปได้ใน เอฟ เอ คัพครับสามประตูต่อสองเข้ารอบกันไปแบบสวยงามนะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนท็อตแนมฮอสเปอร์แพ้ไป สามหนึ่ง ครับชนะฟูลแลมในบ้านนะครับชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ชนะแมนยูนะครับในเกมเยือนด้วยนะครับชนะคริสตัลพาเลซ สองศูนย์ นะครับ ยิงไม่ต่ำกว่าสองลูกครับในแต่ละนัดนะครับ ประตูเฉลี่ยนะครับสำหรับทางด้านของบอร์นมัธช่วงนี้คมเหลือเกินนะครับมาดูทางด้านของลิเวอร์พูลบ้างนะครับจ่าฝูงหนาวหนาวอยู่ข้างบนดอยนะครับ หนาวหนาวอยู่บนจ่าฝูงนะครับสำหรับทางด้านของหงแดงลิเวอร์พูลผลงานนัดล่าสุดนะครับในลีกครับเอาชนะฟูลแลมไปสองประตูต่อหนึ่งครับก่อนหน้านั้นไปเยือนทางด้านของอาร์เซนอลครับ ชนะได้ใน เอฟ เอ คัพนะครับ สองศูนย์ เล่นบอลถ้วยสองนัดเนี่ยชนะมาสองนัดติดนะครับพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยทางด้านของลิเวอร์พูลชนะมาสองนัดเช่นกันนะครับชนะนิวคาสเซิล สี่สอง ชนะเบิร์นสลีย์ สองศูนย์ ครับเสมออาร์เซนอลในบ้าน หนึ่งหนึ่ง แล้วก็ชนะเวสต์แฮมถึงห้าประตูต่อหนึ่งนะครับมีประตูทุกนัดสำหรับทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับหกนัดชนะห้าครับเสมอไปหนึ่งยังไม่แพ้แฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสี่เจ้าหนึ่งแพ้ไปหนึ่งหน้าตามทีเดียวนะครับ แฮนดิแคปสูงสามนัดครับแฮนดิแคปต่ำสามนัดนะครับ คู่นี้นะครับราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับเปิดต่อมาสวยทีเดียวครับอยู่ที่ครึ่งควบลูกครับน้ำลบสิบราคารองครึ่งลูกน้ำบวกสิบนะครับสกอร์สูงไปนู่นเลยครับสามลูกควบสามลูกครึ่งน้ำเต็มนะครับสามลูกเต็มน้ำบวกสิบครับคู่นี้เหล่าไรหลายังมองว่าแรงจูงใจของลิเวอร์พูลครับปลุกปั้นกันมาแบบนี้การพิสูจน์ตัวเองนะครับ ทางด้านของลิเวอร์พูลเนี่ยต้องนำจ่าฝูงต่อไปเท่านั้นนะครับบอร์นมัธถึงแม้ว่าช่วงหลังเนี่ยฟอร์มดีเหลือเกินนะครับ น่าจะยากสักหน่อยสำหรับลิเวอร์พูลแต่สามแต้มครับสู้เพื่อสามแต้มนะครับหนึ่งแต้มมัน น้อยไปครับจะหนีแมนซิตี้ในช่วงเควินเดอบรอยกลับมาเนี่ยมันต้องสามแต้มเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับราคาครึ่งควบลูกครับ ไปต่อกันที่บุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิคครับเปิดบ้านรับการเยือนของเวเดอร์เบรเมนนะครับคู่นี้เจอกันมาทั้งหมดสิบนัด บาเยิร์นชนะถึงเก้าครับเสมอกันไปหนึ่งนัดทางด้านของเบรเมนยังไม่เคยชนะบาเยิร์นในเก้านัดหลังนะครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาครับ บาเยิร์นมิวนิคทำเงินได้แค่สามนัดเท่านั้นครับเจ๊ากันไปหนึ่งนัด เบรเมนทำเงินไปถึงหกนัดนะครับแฮนดิแคปค่อนข้างที่จะสูงทีเดียวนะครับสกอร์สูงเจ็ดนัดครับสกอร์ต่ำสามนัดนะครับส่วนมากก็อยู่ที่สี่ถึงเจ็ดลูกเลยนะครับโอ้เยอะจริงๆนะครับสำหรับทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกยิงเบรเมนนะครับผลงานบ้างครับบาเยิร์นมิวนิกนัดล่าสุดเล่นในบ้านนะครับเอาชนะฮอฟเฟนไฮม์ไป สามศูนย์ ก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับในช่วงพักเบรกไปนะครับเสมอกับบาโซไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งไปเยือนวอล์ฟสบวร์กครับชนะได้ สองหนึ่ง ชนะสตุตการ์ด สามศูนย์ นะครับชนะแมนยู ในนัดสุดท้ายแชมเปี้ยนส์ลีกเนี่ยหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับก่อนหน้านั้นไปเยือนไอน์ทรัคแฟรงก์เฟิร์ตแพ้ถึง ห้าหนึ่ง ครับช็อกทีเดียวนะครับหกนัดหลังชนะสี่เสมอหนึ่งแพ้หนึ่งแฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินสามครับแพ้ไปสามช่วงหลังก็ผลัดเปลี่ยนมาเป็นกำไรให้กับนักลงทุนแล้วนะครับสำหรับเสือใต้บาเยิร์น มิวนิกครับมาดูทางด้านของเบรเมนบ้างครับหกนัดหลังชนะแค่นัดเดียวครับเสมอไปสามแพ้ไปสองนะครับ นัดล่าสุดเนี่ยไปเยือนโบคุมนะครับเสมอไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นอุ่นเครื่องครับเจอกับไอทัดบาลสไวแพ้ไป สามหนึ่ง เสมอ อาร์ บี ไลป์ซิกนะครับเสมอมินเช่นกันบักชนะทางด้านของเอาส์บวกได้ในบ้านครับ สองศูนย์ ไปเยือนซุตการ์ดแพ้ไปสองประตูต่อศูนย์นะครับผู้เล่นวันนี้ทางด้านของ บาเยิร์นมิวนิกเนี่ยอยู่กันเกือบครบนะครับก็มีทางด้านของคิมมินแจนะครับที่ยังเจ็บอยู่แล้วก็มาเตะเอเชียนคัพด้วยนะครับก็ต้องรอเช็คกันอีกทีนึงนะครับว่าคิมมินแจเนี่ยจะหายเจ็บลงช่วยเกาหลีใต้ได้หรือไม่นะครับ นัดล่าสุดนี่ก็ ยังไม่ได้ลงนะครับ ที่เหลือก็อยู่กันครบครับนำโดยแฮร์รี่เคนนะครับคิมมิชนะครับมุลเลอร์นะครับมูเซล่านะครับลงกันครบซาเน่นะครับคู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของบาเยิร์นมิวนิกครับเปิดต่อมาแพงทีเดียวนะครับตามสไตล์เสือใต้นะครับทีมผูกขาดในบุนเดสลีกานะครับเปิดต่อมาที่สองลูกครึ่งควบสามเลยครับน้ำลบสิบราคารองสองลูกครึ่งน้ำบวกสิบสกอร์สูงไปกันนู่นเลยครับสี่เมตรครับไกลเลยนะครับ วันนี้เนี่ยทางด้านของบาเยิร์นนะครับก็ยังต้องหาแต้มสามแต้มเก็บสามแต้มต่อไปนะครับ หลังจากที่ช่วงหลังเนี่ย ฟอร์มไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่นะครับ ในตารางเนี่ยก็ถือว่ายังมีลุ้นอยู่นะครับแล้วก็เรียกว่ายังไม่หนีกันห่างกันมากมายอะไรมากมายเท่าไหร่นะครับ สำหรับทางด้านของตารางบุนเดสลีกานะครับ ก็ต้องตามทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นถึงสี่คะแนนนะครับนัดนี้จำเป็นต้องมีสามคะแนนเท่านั้นเพื่อที่จะจี้เลเวอร์คูเซ่นเหลือหนึ่งคะแนนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ บาเยิร์นครับเน้นผลแน่นอนนะครับอยู่ที่ประตูได้เสียเท่านั้นครับว่าจะบวกเพิ่มได้กี่เม็ดนะครับสองลูกครึ่งควบสาม ได้หูสักข้างก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังเชื่อว่าบาเยิร์นมิวนิคครับสามเม็ดน่าจะได้นะครับให้ต่อที่บาเยิร์นมิวนิคครับสองลูกครึ่งหรือสองลูกครึ่งควบสามครับในคู่นี้ครับ ไปต่อกันที่ลาลิก้าสเปนนะครับเป็นทางด้านของเรอัล มาดริดครับวันนี้เปิดบ้านรับการมาเยือนของบวยอย่างอัลเมเรียนะครับคู่นี้เนี่ยเจอกันมาทั้งหมดสิบนัดนะครับมาดริดชนะไปห้าอ่ามาดริดชนะไปเก้านัดครับเสมอกันไปหนึ่งนัดนะครับ นัดล่าสุดเล่นกันเนี่ยบ้านของอัลเมเรียเรอัล มาดริดชนะไป สามหนึ่ง ครับก่อนหน้านั้นในบ้านของเรอัล มาดริดครับชนะไปสี่ประตูต่อสองนะครับไม่ผ่านแฮนดิแคปเปิดแพงที่สองลูกครึ่งเลยนะครับสิบนัดหลังแฮนดิแคปเปิดมามาดริดทำเงินไปหกนัดครับอัลเมเรียทำเงินไปสี่นัดนะครับสกอร์สูงเก้าครับสกอร์ต่ำหนึ่งนัดนะครับไม่ต่ำกว่าสามเมตรครับในแต่ละนัดที่ลงเตะกันนะครับ มาดริดชนะสูงสุดกับอัลเมเรียเนี่ยชนะไปถึงแปดประตูต่อหนึ่งนะครับผลงานกันบ้างครับ เตะบอลถ้วยมาต่อเนื่องนะครับสำหรับเรอัล มาดริดแล้วก็ข้ามกันไปเตะที่ซาอุดีอาระเบียด้วยครับแต่นัดล่าสุดเนี่ย เล่นบอลถ้วยใน ประเทศนะครับของสเปนนะครับเป็นซุปเปอร์โคปาของสเปนก็เสมอกันไปกับแอตเลติโกมาดริดนะครับในเวลา เก้าสิบ นาทีเสมอกันไป สอง ประตูต่อ สอง มาโดนช่วงต่อเวลาพิเศษครับเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีเลยนะครับ แล้วก็แพ้ไป สี่ ประตูต่อ สอง นะครับสำหรับเรอัลมาดริดนัดนี้ก็ต้องมาดูกันนะครับเล่น หนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีมา สอง เกมแล้วนะครับตั้งแต่ ซุปเปอร์โคปาที่เตะที่ซาอุดีอาระเบียเจอกับแอตเลติโกมาดริดก็เตะหนึ่งร้อยยี่สิบ นาทีนะครับมาซ้ำอีกทีหนึ่งในบ้านนะครับโอ้โหเรียกว่า นักเตะวันนี้จะฟิตทันหรือไม่เท่านั้นเองนะครับ ในลีกนะครับมาดริดชนะมายอร์กาไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนอาราเบสชนะได้ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์นะครับหกนัดชนะ สี่ เสมอ สอง ยังไม่แพ้ใครนะครับใน เก้าสิบ นาทีด้วยนะครับ หกนัดหลังเนี่ยทำเงินไปสองครับแพ้ถึงสี่นัดนะครับสกอร์สูงสี่สกอร์ต่ำสองครับ มาดูทางด้านของอัลเมเรียบ้างครับไม่มีงานเตะนะครับเตะแต่บอลลีกอย่างเดียวฟิตแน่นอนครับค่ำคืนนี้ครับมีโอกาสนะครับที่จะคว้าแต้มกับเรอัลมาดริดนะครับนัดล่าสุดเสมอคิโรนาไป ศูนย์ศูนย์ นะครับ คิโรนาอันดับ จ่าฝูงนะครับเรียกกันว่าทำอัลเมเรียไม่ได้นะครับ ก่อนหน้านั้นครับ อัลเมเรียไปเยือนโอซาซูน่าแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับไปเยือนบาซ่าแพ้ สามสอง เก็บทำเงินมาได้เรื่อยเลยครับสำหรับอัลเมเรียหกนัดหลังถึงแม้ว่าจะไม่ชนะครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาหกนัดทำเงินถึงสามนัดนะครับแพ้ไปสามนัด เล่นวันนี้ครับทางด้านของเจ้าบ้านอยู่กันครบนะครับไม่มีผู้เล่นแอฟริกาเลยครับในทางด้านของเรอัลมาดริดที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับแต่ทางด้านของอัลเมเรียนะครับเป็นทางด้านของบาบานะครับที่ไปรับใช้ทีมชาตินะครับที่เหลือก็ยังอยู่กันครบนะครับ ราคาที่เปิดมาครับคู่นี้เป็นทางด้านของเรอัลมาดริดครับเปิดต่อมาที่สองลูกควบสองลูกครึ่งเลยนะครับน้ำลบสิบแพงมากนะครับสำหรับทางด้านของทีมที่เตะหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมานะครับไม่ข้ามผ่านอาทิตย์นะครับ ทางด้านของอัลเมเรียเนี่ยฟิตจัดแน่นอนครับวันนี้เนี่ยอยู่ที่ความฟิตแหละครับว่าทางด้านของเรอัลมาดริด จะวิ่งได้หรือไม่ครับถ้าครึ่งแรกมีหลายหลายประตูนะครับก็ถือว่าอาจจะข้ามผ่านแฮนดิแคปได้ครับอยู่ที่อัลเมเรียครับว่าครึ่งแรกจะยื้อได้สักเท่าไหร่นะครับมาดริดเร่งแน่นอนครับในครึ่งแรกครับครึ่งหลังนี่ก็น่าจะประคองตัวกันเพราะฉะนั้นราคาสกอร์สูงในครึ่งแรกลูกครึ่ง หน้ากดไว้สักหน่อยละกันนะครับน้ำลบสิบสวยๆด้วยนะครับสูงครึ่งแรกครับติดหนวดกุ้งกันไว้สักหน่อยนะครับทางด้านของราคาครับค่อนข้างที่จะแพงก็จริงนะครับแต่เรอัลมาดริดเจอทีมบ๊วยแบบนี้แต่มันติดที่แต่มันไปติดที่ความฟิตแหละครับทางด้านของมาดริดวันนี้จะฟิตทันหรือไม่เท่านั้นเองนะครับคู่นี้ถ้าราคาเปิดมาแบบนี้นะครับเหล่าร้อยหลาก็ยังเชื่อว่าทางด้านของมาดริดเก็บสามคะแนนได้นะครับแล้วก็สามเม็ดน่าจะมีด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังให้ต่อที่เรอัลมาดริดครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับน้ำลบสิบสวยๆครับไปปิดท้ายกันที่คู่สุดท้ายนะครับค่ำคืนนี้เป็นทางด้านของเรอัลเบติสครับเปิดบ้านรับการเยือนของบาร์เซโลนานะครับ คู่นี้เจอกันมาก็เป็นทางด้านของบาซ่าครับเอาชนะมาได้ตลอดนะครับสองนัดล่าสุดเล่นในบ้านบาซ่าเนี่ยบาซ่าถล่มไปถึง ห้าศูนย์ แล้วก็ สี่ศูนย์ นะครับนัดล่าสุดที่เล่นในบ้านของเบติสครับบาซ่าชนะได้สองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นในบอลถ้วยเนี่ยเสมอกันไป หนึ่งหนึ่ง ในบ้านของเบติสนะครับใบแดงกระชอนทีเดียวนะครับสำหรับคู่นี้ก็เป็นฝั่งทางด้านของเบติสส่วนมากนะครับสิบนัดหลังเจอกันครับเบติสชนะได้แค่นัดเดียวครับเสมอไปหนึ่ง บาร์เซโลนาชนะไปถึงแปดนัดครับแฮนดิแคปเปิดมาสิบนัดเรอัลเบติสทำเงินไปสองครับเจ้าไปหนึ่งบาร์เซโลนาทำเงินได้ถึงเจ็ดนัดนะครับสกอร์สูงแปดสกอร์ต่ำสองครับผลงานกันบ้างนะครับทางด้านของเรอัลเบติสนัดล่าสุดครับฟอร์มดีนะครับเล่นในบ้านชนะกรานาดาไป หนึ่งศูนย์ ก่อนหน้านั้นไปเยือนอาราเบสในบอลถ้วยแพ้ไป หนึ่งศูนย์ ครับไปเยือนเซลตาบิโก้แพ้ สองหนึ่ง นะครับเสมอคิโรนาเสมอเรอัลโซซิแดดนะครับในยูโรป้าเนี่ยแพ้ทางด้านของกลาสโกเรนเจอร์ในบ้านครับสองประตูต่อสามฟอร์มยังขึ้นขึ้นลงลงอยู่นะครับยังไม่ค่อยคงที่เท่าไหร่สำหรับเรอัลเบติสนะครับทางด้านของบาซ่าบ้างครับผลงานนัดล่าสุดเล่นบอลถ้วยนะครับเจอทีมนอกลีกนี่เกือบเอาตัวไม่รอดนะครับมาได้สามลูก ในสิบนาทีสุดท้ายนะครับเอาชนะไปได้สามประตูต่อหนึ่งก่อนหน้านั้นไปเยือนมัดอ่าก่อนหน้านั้นเตะบอลถ้วยกับเรอัล มาดริดนะครับในซุปเปอร์คัพเล่นกันที่ซาอุแพ้ไปถึง สี่หนึ่ง นะครับเอาชนะโอซาซูน่าได้ สองศูนย์ นะครับ ในบอลถ้วยไปเยือนทางด้านของบาบาสโตรก็ชนะได้แค่ สามสอง นะครับไม่ผ่านแฮนดิแคปในบอลลีกนัดล่าสุดครับไปเยือนลาสพามัสชนะมาสองประตูต่อหนึ่งนะครับก่อนหน้านั้นก็อุ่นเครื่องเจอกับขับเมกาแพ้ไป สองสาม ครับหกนัดหลังชนะสี่ครับแพ้ไปสองนะครับแฮนดิแคปหกนัดเนี่ยทำกันได้แค่นัดเดียวครับแพ้ถึงห้านัดนะครับมาม่าถามหาเลยนะครับสำหรับสำหรับ เอฟ ซี บาซ่านะครับ คู่นี้ราคาที่เปิดมาครับเป็นทางด้านของบาร์เซโลนาครับเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกนะครับไหลลงนะครับเหลือแค่ครึ่งลูกน้ำขาวเท่านั้นสกอร์สูงสองลูกครึ่งควบสามครับน้ำขาวคู่นี้สกอร์สูงก็น่าสนนะครับ เบติสในบ้านก็ถือว่า ลุ้นอย่างเดียวครับว่าให้เบติสฟอร์มขึ้นนะครับวันนี้เชียร์บอลรองอย่างเบติสอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าน่าจะจบเสมอนะครับห้าสิบ ห้าสิบนะครับแล้วก็ที่เหลือเนี่ยก็อาจจะเสียหูกันสักข้างหนึ่งก็ยังพอทนนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้รองที่เรอัลเบติสครับราคาครึ่งลูกน้ำขาวหรือครึ่งลูกน้ำเต็มสวยๆครับจังหนับจัดไปครบจบที่เจ็ดคู่ค่ำคืนนี้นะครับ ไปทบทวนกันอีกทีนึงครับเจ็ดคู่คืนนี้ประกอบไปด้วยครับเอเชียนคัพนะครับเป็นทางด้านของทีมชาติไทยครับวันนี้ลงสนามเตะกับทางด้านของโอมานนะครับ โอมานเปิดต่อมาครึ่งลูกก็ยังมองว่าคู่นี้เนี่ย น่าจะสูสีครับแต่โอมานเนี่ยเหลื่อมกว่าเล็กน้อยแฮนดิแคปให้โอมานสามแต้มเลยนะครับแต่เหลาร้อยหลาก็ยังมองว่าทีมชาติไทยครับน่าจะพอมีดีอยู่บ้างอยู่ที่ความผิดพลาดเลยครับลดความผิดพลาดให้ได้เยอะที่สุดละกันนะครับ อย่าไปโฉงชางแล้วกันนะครับใน การเล่นเกม ต่อบอลในแดนของตัวเองนะครับถ้าไม่มีผิดพลาดเนี่ยเรียกว่าสู้ได้นะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังให้รองที่ทีมชาติไทยครับราคาครึ่งลูกครับมีได้เสียครับ คู่ที่สองครับเที่ยงคืนครึ่งนะครับในกลุ่มเดียวกันคีร์กีซสถานเจอกับซาอุดีอาระเบียนะครับเศรษฐีน้ำมันเปิดต่อมาแพงทีเดียวคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับแต่ฟอร์มคีร์กีซสถานช่วงหลังไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะครับเจอทีมแกร่งอย่างซาอุดีอาระเบียเนี่ย เชื่อว่าทางด้านของซาอุดีอาระเบียน่าจะต้องสามแต้มเท่านั้นมุ่งมั่นแน่นอนครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ให้ต่อที่ซาอุดีอาระเบียครับราคา ลูกครึ่งควบสองครับลุ้นกันที่เม็ดที่สามครับ พรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับเป็นทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดกับเวสต์แฮมนะครับเวสต์แฮมเปิดมาที่ราคาปอปอคู่นี้ยังมองว่าทางด้านของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดนะครับในบ้านแฮนดิแคปยังมองว่าอาจจะมีแบ่งแต้มกับเวสต์แฮมได้แต่เหลาร้อยหลายังมองว่าเวสต์แฮมเหนือกว่าครับราคามันค่อนข้างที่จะถูกไปหน่อยล่อตาล่อใจเยอะเหลือเกินนะครับแต่ก็ยังเชื่อว่าเวสต์แฮมไม่น่าแพ้ครับเอาหูเข้าแลกหนึ่งข้างให้ต่อที่เวสต์แฮมครับราคาปอปอครับ คู่ดึกนะครับห้าทุ่มครึ่งนะครับจ่าฝูงอย่างลิเวอร์พูลวันนี้ไปเยือนบอร์นมัธกำลังดีเลยนะครับในช่วงนี้ของบอร์นมัธฟอร์มนี่ดุเหลือเกินนะครับยิงทุกนัดทางด้านของลิเวอร์พูลครับ ที่ได้รับข่าวร้ายว่าซาร่าเจ็บเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ต้องมาดูว่าตัวผู้เล่นที่ทดแทนเข้ามาจะทำหน้าที่ได้ดีขนาดไหนนะครับแล้วก็ได้ทางด้านของแม็กอลิสเตอร์หายเจ็บกลับมายืนในโฮลดิ้งแดนกลางอยู่นะครับน่าจะเป็นทางด้านของลิเวอร์พูลครับผมบุกเข้าใส่ครองเกมได้เหนือกว่านะครับอยู่ที่บอร์นมัธว่าจะสวนกลับเข้าเป้าหรือไม่เท่านั้นแต่ก็ยังเชื่อว่าครับลิเวอร์พูลครับต้องสามแต้มเท่านั้นเพื่อที่จะหนีแมนซิตี้นะครับให้ต่อที่ลิเวอร์พูลครับราคาครึ่งควบลูกครับ บุนเดสลีกาของเยอรมนีนะครับบาเยิร์นมิวนิคครับเจอกับเบรเมนนะครับคู่นี้เจอกันทีไรประตูสูงกว่าสามเม็ดแน่นอนครับบาเยิร์นเปิดต่อมาที่สองลูกครึ่งนะครับไหลขึ้นไปที่สองลูกครึ่งควบสามเลยนะครับเพราะฉะนั้นคู่นี้ยังมองว่าเสือใต้น่าจะขย่ำได้แล้วก็ทำเงินได้ให้ต่อที่บาเยิร์นมิวนิคครับลุ้นกันที่เม็ดที่สามเม็ดที่สี่ละกันนะครับให้ต่อเต็มๆไปครับ ลาลิก้าของสเปนนะครับสองคู่เรอัล มาดริดครับกับทางด้านของอัลเมเรียทีมบ๊วยนะครับเจอกันมาเนี่ยก็เป็นทางด้านของมาดริดนะครับเอาชนะได้สัดส่วนมาก แต่ช่วงหลังนี้นะครับเป็นห่วงเรื่องเดียวครับสำหรับมาดริดในวันนี้เนี่ยเรื่องความฟิตเท่านั้นนะครับเล่นหนึ่งร้อยยี่สิบนาทีมาสองนัดในสองสัปดาห์นะครับก็ต้องมาดูว่าความฟิตของผู้เล่นมาดริดเนี่ยจะถึงหรือไม่นะครับอัลเมเรียน่าจะใช้จุดนี้นะครับเข้าทำกับมาดริดได้นะครับถึงแม้ว่าจะเป็นบอล อยู่ทีมบ๊วยนะครับ ช่วงหลังเนี่ยก็เหมือนจะไม่เอาอะไรแล้วนะครับแต่วันนี้เนี่ยเหมือนจะได้โอกาสนะครับที่จะทำแต้มกับ ทีมอย่างเรอัล มาดริดนะครับเป็นแต้มใหญ่เลยนะครับแต่แฮนดิแคปเปิดมาแพงทีเดียวครับล่อตาล่อใจให้ต่อนะครับหลอกให้ต่อหรือเปล่านะครับพี่ๆคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์มาได้แต่ก็ยังเชื่อว่าวันนี้มาดริดน่าจะผ่านได้สามแต้มครับ ลุ้นกันที่เม็ดที่สามครับให้ต่อที่เรอัล มาดริดครับราคาสองลูกควบสองลูกครึ่งครับ คู่สุดท้ายครับเรอัลเบติสกับทางด้านของบาร์เซโลนานะครับคู่นี้เจอกันทีไรก็เสร็จบาร์ซ่าทุกทีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนนะครับแต่ช่วงหลังบาร์ซ่าไม่ค่อยจะไหวเท่าไหร่นะครับเจาะใครก็ไม่ค่อยเข้านะครับแต่ก็เก็บชัยชนะมาได้ห้านัดจากหกนัดหลังเลยนะครับไม่ค่อยจะผ่านแฮนดิแคปเท่าไหร่แต่นัดนี้เบติสเล่นในบ้านเหนียวแน่นแน่นอนนะครับ บาร์ซ่าเปิดต่อมาที่ครึ่งควบลูกครับราคานี้น่าสนนะครับ แต่ก็ยังเชื่อว่าเบติสครับเอาหูเข้าแลกดีกว่านะครับให้รองที่เรอัลเบติสครับราคาครึ่งควบลูกครับในคู่สุดท้ายของค่ำคืนนี้ครับครบจบเรียบร้อยครับค่ำคืนนี้เจ็ดคู่นะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันมาช่องทางของเราครับเหลาร้อยหลาสำหรับพี่ๆเซียนๆท่านไหนนะครับสนใจที่จะเข้าร่วมรับทีเด็ดของเรานะครับ บอลเต็งบอลสเต็ปนะครับในแต่ละวันเต็งหนึ่งตัวครับสเต็ปหนึ่งชุดสามตัวก็สามารถทักทายสอบถามกันมาได้ที่ ไลน์ แอดของเราครับที่ แอท ไซน์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ อาร์ เอ ครับฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับสำหรับวันนี้ครับขอให้ดูบอลกันให้สนุกครับเชียร์ไทยให้ได้แต้มนะครับ พรุ่งนี้ตื่นมารับตังค์ครับสวัสดีครับ